แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
พี่น้องชาวตราด 30 มีนาคมนี้ เวลา 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงเย็น เข้าคูหากา เบอร์หนึ่ง
ใช้มือ
เบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่ง
แล้วเออ
โปรดเลือกผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.บุญส่ง ไข่เกษ เบอร์หนึ่งเป็นสวเพื่อไปทำหน้าที่กลั่นกรองกฎหมาย ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน สรรหาแต่งตั้งบุคคลในองค์กรอิสระ ถอดถอนบุคคลระดับสูง เช่น นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีที่สอบไปในทางทุจริตต่อหน้าที่ออกจากตำแหน่ง วันที่ 30 มีนาคม โปรดเลือกผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.บุญส่ง ไข่เกษ เบอร์หนึ่งเป็นสวตราด
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.บุญส่ง ไข่เกษ มีความรู้ระดับปริญญาเอก มีความรู้ด้านกฎหมาย ด้านการเมือง การปกครองในระบอบประชาธิปไตย มีประสบการณ์การทำงานด้านการเมือง เคยเป็นสสและสวจังหวัดตราด
เลือกตั้งสว
วันที่ 30 มีนาคม โปรดเลือกผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.บุญส่ง ไข่เกษ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เป็นสวตราด เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่ง
ต้องกาที่เบอร์เลือกเลยเธอช่วยกันดังว่า เลือกคนดีไปช่วยกันกาดูให้เต็มตา เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง